การเคลื่อนไหวล่าสุดของ NASDAQ นะครับในการเพิ่มเหรียญ Solana ADA XLM และ XRP เข้าไปในดัชนี NASDAQ Crypto US Settlement Price Index นะครับอาจการอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของตลาดคริปโตนะโดยเฉพาะในมุมมองของสถาบันการเงินที่กำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด การเปลี่ยนแปลงนี้มีศักยภาพสูงนะครับที่จะปูทางสู่การอนุมัติ Spot อี ที เอฟ สำหรับ Altcoin ในอนาคตด้วยนะครับ สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่พาเพื่อนไปเจาะลึกทุกข่าวสำคัญในโลกของคริปโตและเศรษฐกิจมหภาคครับคำเตือนวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ ในช่วงที่ตลาดคริปโตอาจจะดูนิ่งๆนะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับหลายคนเริ่มรู้สึกหมดหวังหรือเบื่อหน่ายกับราคาเหรียญที่แทบจะไม่ขยับนะครับแต่มันกลับมีข่าวใหญ่ระดับ เปลี่ยนเกมนะที่สื่อกระแสหลักยังไม่ เข้าใจถึงความแรงของมันที่จะเกิดขึ้นแบบเงียบๆนะครับและถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ก็อาจจะกำลังพลาดสัญญาณที่อาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของขาขึ้นรอบใหญ่โดยไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งผมกำลังพูดถึง การที่ NASDAQ นะประกาศนะ Reconstitute หรือจัดระเบียบใหม่นะหรือปรับโครงสร้างใหม่สำหรับ ดัชนีนะสำคัญอย่าง NASDAQ Crypto ยู เอส Settlement Price Index นะหรือชื่อย่อที่มีชื่อว่า เอ็น ซี ไอ ยู เอส นะครับเมื่อวันที่สองมิถุนายนสอง พันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับโดยมีการเพิ่มเหรียญ Altcoin ตัวแรงเข้าไปในดัชนีอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งก็มีทั้งตัว Solana นะครับ ADA นะครับ Stellar หรือว่าเหรียญ XLM นะครับและก็ XRP นะ ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยได้ใช้แค่ตัว Bitcoin นะครับและก็ตัว Ethereum เท่านั้นนะครับหมายความว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเชิงเทคนิคนะเชิงเทคนิคนะแต่มันเป็นสะท้อน การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในมุมมองของตลาดทุนสหรัฐอเมริกานะครับเพราะการถูกบรรจุอยู่ในดัชนีระดับ NASDAQ หมายถึงเหรียญเหล่านี้ได้รับการยอมรับว่ามีราคาที่ตั้งอยู่บนกลไกราคา บนกลไกตลาดที่เชื่อถือได้นะครับและมีปริมาณการซื้อขายเพียงพอซึ่งเป็นเงื่อนไขพื้นฐานในการใช้สร้างผลิตภัณฑ์การลงทุนสำหรับสถาบันนะครับเช่น อี ที เอฟ แบบ Spot นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือแม้ว่า เอ็น ซี ไอ ยู เอส จะเพิ่มเหรียญเหล่านี้แล้วนะแต่ทัสที่ใช้ดัชนีนี้เป็นเกณฑ์อ้างอิงอย่างอย่างนะ Nasdaq NASDAQ Crypto Index ยู เอส อี ที เอฟ นั้นเนี่ยยังไม่สามารถ ถือเหรียญเหล่านี้ได้นะเนื่องจากข้อกำหนดของ เซก นะครับยังคงจำกัดให้ถือแค่ Bitcoin และ Ethereum เท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตาม NASDAQ ได้ยื่น คำร้องนะเพื่อเปลี่ยนแปลงกฎ นี้อย่างเป็นทางการนะเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะและหากคำร้องนี้ผ่านการอนุมัติภายในเส้นตาย สอง พฤศจิกายนปีนี้นะ สองพันยี่สิบห้า กองทุน อี ที เอฟ ก็สามารถถือเหรียญอื่นๆเพิ่มเข้ามาในดัชนีได้ทันทีเช่นกันนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยดัชนี เอ็น ซี ไอ หรือว่า NASDAQ Crypto Index ที่เป็นเป้าหมายใหม่ของทรัสนั้นยังรวมเหรียญใหญ่อื่นๆนะไม่ว่าจะเป็น Chainlink Litecoin และก็ Uniswap นะครับด้วย ถ้ากฎนี้ผ่านนั้นเนี่ยเรากำลังพูดถึงการเปิดประตูให้ Altcoin อีกหลายตัวเข้าสู่กระแสหลักในการลงทุนแบบสถาบันแบบเต็มรูปแบบนะครับ <coughs> ก็เรียกได้ว่านี่ไม่ใช่เพียงแค่การอัปเดตดัชนีนะแต่มันคือการปูพรมแดงให้กับการเงินยุคใหม่ที่เอาคอยจะไม่ใช่ของเล่นสำหรับนักเก็งกำไรอีกต่อไปนะครับแต่จะเป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่ถูกกฎหมายที่อาจปรากฏในพอร์ตกองทุนใหญ่ๆสำคัญสำคัญอย่างกองทุนบำนาญของสหรัฐอเมริกาหรือ อี ที เอฟ ขนาดพันล้านดอลลาร์สหรัฐในเร็วๆนี้นะครับ ก็เรียกว่าตลาดเอาคอยทั้งหมดกำลัง ถูกบีบอัดนะรอการระเบิดขนาดไหนนั้นเนี่ยก็เพื่อนๆลองดู กราฟนี้นะครับกราฟมูลค่ารวมนะของตัวตลาดคริปโตนะครับยกเว้นตัว Bitcoin ใน Time Frame เอ่อสองเดือนนะครับ ที่โพสต์โดยนักวิเคราะห์ชื่อดังอย่าง TechDev นะครับสิ่งที่เห็นชัดคือรูปแบบสามเหลี่ยมที่กำลังบีบเข้าอยู่นะครับซึ่งมาพร้อมกับ Bollinger Band ที่กำลังแคบสุดในรอบหลายปีนะครับ บ่งชี้นะว่าตลาดกำลังสะสมพลังรอการ breakout ครั้งใหญ่นะโดยเฉพาะกลุ่มเอาคอยนะครับ ซึ่งเราเห็น เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยที่ Bollinger Band แคบๆแบบนี้เกิดขึ้นนั่นก็คือในช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบ นะครับหลังจากนั้นตัวมูลค่าตลาดของตัวเอาคอยก็พุ่งขึ้นไปนะครับ TechDev นั้นเนี่ยก็ยังโพสต์ไว้ด้วยนะว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าฉาตัวเอาคอยนี้เนี่ยมันมาพร้อมมันพร้อมจะระเบิดแค่ไหนนะครับและถ้ามองจากสถิติก่อนหน้า ทุกครั้งที่เกิดการบีบในลักษณะนี้เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพัน ยี่สิบ นี้เนี่ย ตลาดมักมีการเคลื่อนไหวแรงแบบเปลี่ยนโครงสร้างเลยทีเดียวนะครับพูดง่ายคือกราฟกำลังบอกเราว่ามีบางอย่างใหญ่โตมากๆนะครับกำลังเกิดขึ้นกับเอาคอยในไม่ช้านะครับและเพื่อนๆก็จะไม่พลาดสิ่งนี้นะครับและเดี๋ยวผมจะติดตามข้อมูลนี้นะมาฝากเพื่อนๆเป็นประจำนะยังไงอย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะครับ ส่วนตลาดคริปโตก็อย่างที่เห็นนะ อาจจะดูน่าเบื่ออยู่นะครับช่วงนี้นะครับตัว Bitcoin นะครับยังสามารถที่จะ กลับมายืนที่ หนึ่งแสนห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี ได้นะครับ XRP นะยังอยู่ที่แนวรับนะครับยังอยู่เหนือแนวรับประมาณ สองจุดหนึ่งสาม เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ XRP นะครับ แต่ก็ยังอยู่ต่ำนะกว่าเส้น ยี่สิบ week เอส เอ็ม เอ นะครับ ตัว Stellar เองนะราคาอยู่ที่ ยี่สิบหก เซนต์นะครับอยู่ต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ week เอส เอ็ม เอ ด้วยนะ Solana นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ SOL อยู่ต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ week เอส เอ็ม เอ นะครับ Cardano อยู่ที่ หกสิบหก เซนต์นะก็อยู่ต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ weekly เอส เอ็ม เอ นะแล้วก็ยังแต่ก็ยังรักษาแนวรับที่ประมาณ หกสิบห้า เซนต์ได้อยู่นะครับ และนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ ยังไงผมก็จะเอาข้อมูลมาฝากเพื่อนๆ ให้ฟังกันเป็นประจำนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆในวงการคริปโตและ macroeconomic ก่อนใครด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ